วันนี้อั่งเปาจะมาต่อห้องนอนของโนบิตะใช่ไหมลูก นี่ไง ห้องนอนของโนบิตะ มาแกะดูสิ
ข้างหลัง
นี่ข้างหลัง โอเค ไหนลองแกะดูสิ
เก็บตรงไหนอ่ะ
นี่แกะตรงนี้ เดี๋ยวพ่อแกะให้
ของใหม่จะเก็บไม่เป็น
เหรอ เดี๋ยวไปหนึ่งนะ มาแกะแล้วนะ
โอ้โห
โอ้โห อันนี้คือ
อ๋อ อ๋ออ๋อ
คู่มือ
โอ้โห
แล้วก็มีแผ่น แล้วก็
ไม่ถึงสี่เนี่ย
มีหนึ่งห่อ
โอ้ไม่ถึงสี่สิบเลย
ครับลูกสองห่อสามห่อโอ้โห มีสามห่อลูกอาลูกเริ่มต่อเลยครับ
ได้ครับ
ครับ ชิ้นส่วนประกอบเยอะมากอั่งเปาลูก ตามตามคู่มือเลยนะลูกนะ ตอนนี้ประกอบหน้าหนึ่งเสร็จแล้ว หน้าสองเสร็จแล้ว หน้าสามก็เสร็จแล้วต่อไปหน้าสี่ครับลูก
ห้าห้าห้า
หน้าห้าแล้วเหรอ หาหน้าห้าเลยลูก ประกอบพื้นห้องมาก่อนนะ ตอนนี้หน้าห้าแล้ว ประกอบอย่างรวดเร็ววันนี้
เพราะว่ามันมีเยอะ
ใช่ ชิ้นส่วนเยอะต้องรีบประกอบลูก เดี๋ยวไม่เสร็จ โอ้โหแต่รายละเอียดเยอะมากเลยห้องโนบิตะเนี่ย ยากไหมลูก
ยากอยู่
ยากอยู่ใช่ไหมครับ ตอนนี้ประกอบพื้นห้องอยู่นะครับ
อืมหาอยู่แป๊บนึงนี่
โอ้ มีชิ้นส่วนเล็กชิ้นส่วนน้อยเต็มไปหมดเลย ห้องของหน้าสี่เสร็จแล้วใช่ไหมลูก
เออ ไม่ได้ยัง
เหลือตรงไหนอีก
ห้าห้าห้า
หน้าห้าเหรอ เอาเลยครับลูก ประกอบพื้นห้องต่อเลยครับ ตอนนี้หน้าสี่ก็ใกล้จะเสร็จแล้ว
หน้าสี่ข้อห้า
หน้าสี่ข้อห้าใช่ไหม โอเค
หน้าสี่ข้อหก
ข้อหกแล้วรวดเร็วมากเลย เป็นไงบ้าง เสร็จแล้วยังลูก หน้าสี่จะได้ไปหน้าห้าต่อ
อืม แป๊บหนึ่งหาอยู่
เหรอครับ
ไม่ต้องช่วยกันหรอกรู้แล้ว
ได้ลูกเปาเก่งอยู่แล้วลูก ประกอบเลย พ่อจะคอยเชียร์ให้กำลังใจอยู่ห่างๆนะลูกนะ
นี่เหรอเชียร์ไม่เห็นเชียร์เลย
นี่แหละเชียร์อยู่ตรงนี้แหละข้างๆนี่แหละ ต่อไปก็หน้าห้าแล้วครับ หน้าห้ารูปที่เจ็ด
หน้าห้าข้อเจ็ด
เอาเจ็ดก่อน รู้สึกอันนี้จะมีใช้ LEGO สีขาวเป็นหลักใช่ไหมลูกตัวนี้
ใช่ สีขาวแล้ว
ครับ ตอนนี้ยังอยู่ที่รูปที่เจ็ดอยู่ใช่ไหมลูก หรือรูปที่แปดแล้ว
ใช่ครับ ลูกที่เจ็ดอยู่
เจ็ดอยู่ โอ้โหรายละเอียดเยอะมากเลย
วงกลมมา
วงกลมใช่ไหมลูก
วงกลมต่อตรงไหน วงกลม
ใช่ ตรงนี้เป็นวงกลมลูก เป็นฐานวงกลมจะได้หมุนได้ ใช่ อย่างนี้แหละ ตรงนี้จะหมุนได้ ใช่นะครับลูกเก่งมาก
มันคือของจาน
เหรอโอเค
พ่อนึกว่าต้องต่อสติกเกอร์มันยากแต่ว่าเขาติดมาให้แล้ว
ติดให้แล้วใช่ไหมลูกก็สบายเลยสิอย่างนี้เราต่อแต่
<laughs>
LEGO อย่างเดียว
ก็เพราะว่ามันเยอะไง
เขาเลยช่วยติดมาให้เราใช่ไหมสติกเกอร์
ใช่
ต่อไปรูปที่เท่าไหร่ครับ
เจ็ดอยู่
รูปที่เจ็ดอยู่
ใกล้แล้วใกล้จะไปแล้ว
ใกล้แล้วใช่ไหม ใกล้จะไปแปดแล้วใช่ไหม
ใช่ครับ อืม
อืมวันนี้ประกอบอย่างรวดเร็ว
ว่าเริ่มต่อเก่งแล้ว
อ๋อเริ่มต่อเก่งแล้วต่อคล่องแล้วใช่ไหมลูกเพราะช่วงนี้เราทำคลิปเกี่ยวกับต่อ
ใช่ครับ
LEGO หลายคลิปแล้วเลย
เอาไปชอบ
เลยมีความชำนาญ
ชอบมากอ่ะ
ดีมากลูก
ข้อที่แปด
ข้อที่แปดแล้วโอเครูปที่แปดเลยครับลูก หา LEGO แล้วประกอบตามรูปเลยนะครับ ยากไหม
ไม่ค่อยยากเท่าไหร่หรอก
โอเคเพราะว่าคู่มือเขาบอกละเอียดใช่ไหมลูก
แต่ก็ง่ายอยู่นะ
อืม
เฮ้ย
เรามีคู่มือไงเราก็เลยรอดกัน
โอ้ ฮะ เดี๋ยวนะ เอา จุดเดียวจุดเดียวอยู่ไหน
แบบจุดเดียวใช่ไหมลูกสีอะไรครับ
แบบนี้เลย
อ๋อ ตอนนี้ก็มาที่หน้าเจ็ดรูปที่สิบเอ็ดใช่ไหมลูก หน้าเจ็ด รูปที่สิบเอ็ดโอเค มาเรื่อยๆประกอบอย่างเรื่อยๆ
เอ๊ะ เดี๋ยวนะแป๊บนึง
เดี๋ยวก็เสร็จครับ เป็นไรครับ หาช่องนั้นเหรอ
ไม่มีเอาก่อน
มีต้องครบดิ เจอไหม
เว้นตรงนี้หนึ่งช่องอ๋อ
ใช่เว้นไว้หนึ่งช่องลูกตรงนั้นช่องสี่เหลี่ยมตรงนั้นเว้นไว้ลูก อ๋อเอามาวัดเอามาเทียบกันก่อนเหรอลูกเหรอ ว่าอันเดียวกันใช่ไหม
เออ
เป็นไงบ้างลูก
แข็งอยู่นิดหน่อย
อ๋อมันแข็งตอนกดลงใช่ไหม
ใช่
ใช่พวกนี้ต้องกดให้สนิทนะเดี๋ยวมาพื้นห้องของโนบิตะจะไม่เรียบ
ตรงนี้
อ๋อครับ
เนี่ยตรงนี้ไม่เรียบ
อ๋อเหรอครับ
ข้อที่สิบห้า
หน้าเก้าใช่ไหมลูก
ข้อที่สิบห้า
รูปที่สิบห้าแล้วโอเค
เขาบอกว่า
เป็นเสาลูก
ตรงนี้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 
ใช่เพราะว่ารูปด้านเนี้ยนี่ไง มีแต่เสาทั้งห้องเลยเสาสีขาวกับเสาสีน้ำตาล
อืม
เอาลูก
สองอัน
ขึ้นเสาห้องเลย
ก็สอง สองอันสามอัน
สีขาวสามใช่ไหมแล้วก็สีน้ำตาลอีกสี่
อืม เดี๋ยวดูก่อน โอเค
โอเค ได้อยู่ได้อยู่อ่าสีขาวแบบสามช่องกับสีขาวแบบสองช่องประกอบเป็นมุมคราวนี้ก็เสาสีน้ำตาลสี่ต้นครับลูก
แป๊บนึงหาอยู่พ่อต้องช่วยอยู่
ครับ ครับ อืมตอนนี้อังเปากำลังต่อรูปรูปนี้อยู่ใช่ไหมลูกทำเสาใช่ไหมสีน้ำตาลโอเคครับ
ใช่ครับ
อ่าขึ้นเสาเลยลูก
เอ้ยไม่ต้อง เอาเสายาวที่สุด
ครับเสาสีน้ำตาลใช่ไหม
เท่ากันนี่เจอแล้ว
โอเค
อันนี้เปล่า
ใช่ไหม
ไม่ใช่
ไม่ใช่
อันนี้
ใช่ไหม
เล็กเกิน
เหรอลูก ตอนนี้เสาก็ตั้งครบแล้วต่อไปก็ใส่หน้าต่างห้องนอนลูก
อืม
หน้าต่างมีทั้งหมดสี่บาน
เฮ้ยเกือบจะเป็นห้องแล้ว
ใช่ลูกมาแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนตรงไม่เรียบ
เดี๋ยวก็ทำลูกเอาหน้าต่างก่อนใส่หน้าต่างก่อนหน้าต่างสี่บานครับ
<laughs> สนุกจัง
สนุกใช่ไหม
อ๋ออยู่นี่ก็หาย
อ๋อหน้าต่างครบสี่บานหน้าต่าง
อ๋ออันนี้ออกอันนี้ออกก่อนแป๊บนึง
ครับอุ๊ยหน้าต่างมีกระจกด้วยนะโอ้โหรายละเอียดเขาเยอะมากเลยอ่ะ มีกระจกใสๆด้วยหน้าต่างเหมือนจริงมากเลยครับลูก
พ่อครับ อ่ะเพราะว่านี้ยากกว่าอีก
เหรอครับ
แต่ถุงมือทารกที่พ่อไปหาข้อมูลมาหนึ่งพันชิ้น
ครับอันนั้นมันเยอะลูกหนึ่งพันชิ้นอันนี้น่าจะ น่าจะโอเคอยู่ ไม่เยอะเท่าไหร่
กด
กดให้แน่นๆครับจะได้สวยๆห้องจะได้สวยๆกลับหัวเหรอ
อุ้ยกลับหัว
<laughs> ตอนนี้ก็หน้าสิบ
หน้าสิบ ข้อที่สิบหก
หน้าสิบรูปที่สิบหกโอเค
ข้อที่ ไม่ใช่รูปข้อ
หน้าต่าง ครับอ่า หน้าต่างมาแล้วครบเสามาแล้วครบต่อไปเก็บรายละเอียดเสาต่อใช่ไหมลูก อ๋อตอนนี้เป็นผนังใช่ไหมผนังห้อง
ใช่ครับ
ผนังห้องมาแล้วผนังห้อง
กดตรงไป
โอ้อันแน่นๆสวยๆต่อไปก็ อะไรต่อครับลูก
เปิด เปิด
หน้าที่สิบเอ็ดใช่ไหมลูก
เอ็ดใช่ ครับแล้วก็
ตอนนี้ก็ถึงหน้าที่สิบสามรูปที่สิบเก้าใช่ไหมลูก
ใช่ครับ
สิบสามโอเคตอนนี้ผนังห้องมาแล้วรูปร่างแล้ว
เออ นี่นี่นี่
แล้วตอนนี้ก็
นี่ แป๊บนึงก็ต้องช่วยหารู้อยู่
ชิ้นส่วนประกอบเริ่มหายากแล้วเพราะเหลือแต่ชิ้นเล็ก
นี่ นี่โอ๊ย ถักนี่
ๆยังไงพยายามเข้าลูก
ตรงนี้พอไปดูมันอาจจะหนัก
เหรอครับ
เฮ้ยมีกระเป๋า
อืมครับกระเป๋า
อืม
กระเป๋าของโดเรมอน
รูปที่สิบสี่
ตอนนี้ หน้าที่สิบสี่ รูปที่ยี่สิบใช่ไหมลูกนี่ไงนะ
ใช่ครับ
นี่ไงสิบสี่รูปที่ยี่สิบโอ้ ประกอบเลยครับ
ตรงนี้เปล่า
ตรงไหนครับ
ตรงอยู่ตรงนี้
ครับ
สีอะไรเนี่ย
สีน้ำตาลบ้างลูก
สีแบบไหนชี้ดูหน่อย
ครับ
<coughs> พวกเนี้ย โอ้
หน้าที่สิบสี่เนี่ยเราจะประกอบเป็นรูปนี้นี่นี่นี่เป็นที่เก็บของของโนบิตะอ่าตรงนี้แหละข้างโต๊ะเป็นที่เก็บของข้างโต๊ะรูปที่สิบสี่
สีเข้ม
อ่าเลยลูกลำบากและมีแต่ชิ้นเล็กๆคราวนี้
นับดูก่อน
ครับ ครับตอนนี้ก็ รู้สึกจะเป็นรูปที่ยี่สิบสามนะลูกนะ
เหมือนเก้าอี้เลย
ไหนลูกเก้าอี้เหรอ
เหมือนมันอะ
ไม่จริงๆมันเป็นโต๊ะเก็บของนี่ไงนี่ไง รูปเนี่ยรูปที่ยี่สิบสามเนี่ยรายละเอียดเยอะมากเลยเป็นชิ้นเล็กๆเป็นโต๊ะเก็บของของโนบิตะ
อืม แล้วก็
ได้อย่างใกล้เสร็จอย่างลูก
หาอันนึง
ครับ
แบบนี้แหละ
สีน้ำตาลใช่ไหมลูก ตอนนี้อั่งเปาก็ประกอบ หน้าที่สิบสี่ใช่ไหมลูก
ใช่ค่ะ
สิบสี่เสร็จแล้ว
พ่อดูนี่ว่าไปเจออะไร
เจออะไรลูกอ๋ออันนี้เป็นลิ้นชักไงลิ้นชักที่เป็น time machine ไงลูกของโดเรมอน
ใช่นี่มันเปิดได้เนี่ยเนี่ยเปิดอีกรูปนึงเนี่ย
ใช่ครับ
นี่
ใช่ลูกใช่ลูกอ่ะต่อไปหน้าที่สิบห้าต่อเลยลูก
ห้า
สิบสี่เดี๋ยวประกอบโต๊ะเก็บของ หน้าที่สิบห้านี่ประกอบโต๊ะของโนบิตะนะลูกโต๊ะนักเรียนของโนบิตะอันนี้รายละเอียดเยอะมากนะเพราะมันหลายชิ้นเลยโต๊ะเนี่ย
เสร็จแล้วนี่ ตัวนี้
นี่ไง อันนี้เป็นโต๊ะเก็บของลูกอันนี้เราจะประกอบโต๊ะตัวนี้ลูกนี่ตัวนี้นี่นี่นี่ นี่นี่โต๊ะนักเรียนโนบิตะสีน้ำตาลนี่
โอ้
อ่าประกอบเลยลูก โต๊ะนักเรียนลูก
ลูกพวกนี้ประกอบแล้วไม่ใช่เหรอ
ยัง ประกอบเลยครับ
นี่นี่นี่ตรงนี้นี่มันมีกระเป๋าเนี่ย
ต่อไปก็ประกอบโต๊ะของโนบิตะด้วยลูกนะหน้าสิบเจ็ดต่อเลยลูกครับ
พ่อครับเมื่อกี้พ่อเปิดผิดใช่ไหม
ใช่พอเปิดผิดหน้า
ไปประกอบโต๊ะตรงนี้เฮ้ยพ่อนี่นี่นี่นิดนึง
ใช่ อ่าประกอบเลยลูก
โอ้โหยากพอสมควรนะเนี่ย
ยากสิเพราะโต๊ะเนี่ยรายละเอียดเยอะมากเพราะมันมีลิ้นชักหลายชิ้นหลายชิ้นเลยลิ้นชัก แล้วข้างบนก็มีสมุดหนังสืออีกเยอะไปหมด อันนี้จะประกอบยากเลยลูก แต่ว่าดีหน่อยที่ว่าโต๊ะมันเป็นสีน้ำตาลอ่อนมันก็เลยหาชิ้นส่วนง่ายหน่อยเพราะว่าสีนี้หาง่าย นี่ไง แยกสีไปหมดแล้วนี่คือสีน้ำตาลอ่อนนี่คือชิ้นส่วนของโต๊ะโนบิตะ นี่แหละ
เรียบร้อยแล้ว
โอเค
ต่อไปก็ตรงนี้
ต่อไปก็รูปที่สามสิบเอ็ดใช่ไหมลูกสามสิบเอ็ดต่อเลยครับ ตอนนี้เป็นลิ้นชักสองชั้นแล้ว
เดี๋ยวแป๊บนึง
ตอนนี้อั่งเปาก็อยู่ที่รูปสามสิบ
โอ้ ย
รูปที่สามสิบสามใช่ไหมลูก
เมื่อกี้พ่อหยุดพูดเลยเหรอพ่อตกใจเหรอ
ครับ เห็นเปาทำหล่นเลยดิ รูปที่สามสิบสามแล้วโต๊ะของโนบิตะเสร็จแล้วครึ่งหนึ่ง ใช่ลูก สามสิบสามแล้วต่อไปก็รูปที่สามสิบสี่ลูก
สามสิบสี่
ครับสามสิบสี่ เป็นไงรายละเอียดเยอะดีไหม ใช่ใช่ลูก นี่ใช้ตรงนี้ไอ้ลูกนี่นี่นี่ส่วนส่วนเนี้ยพ่อว่าเนี่ยใช่สีนี่แหละส่วนพวกนี้แหละ ประกอบเป็นโต๊ะ สามสิบสี่
มันจะ
ตอนนี้โต๊ะของโนบิตะก็ใกล้เสร็จแล้ว อันนี้คือลิ้นชักลูกอ่ะประกอบลิ้นชักเลยลูก ประกอบลิ้นชักเข้าโต๊ะเลย ใช่เนี่ย
เฮ้ยมันทะลุ
ใช่ มันก็เป็นลิ้นชัก time machine
แล้วก็เอาไปวาง
แล้วก็ไปวางที่ห้อง เดี๋ยวประกอบชิ้นตื่นชิ้นส่วนต่อไปลูก มีตัวไหนอีกครับ
นี่อันนี้คือถังขยะ
ถังขยะครับลูก ตัวไหนอีกครับลูก
เหลือไว้ช่องนึง ก่อนนี้ออกก่อน
อาไปวางเลยครับอ่าลิ้นชักออกก่อนเลยใช่ไหม
มันยาก
นี่นะไปวาง อย่างนี้เหรอลูกเหรอ
สีส้ม
ต่อไปประกอบอะไรครับลูก
หนังสือ
หนังสือ อ๋อ นี่ไงจะเป็นซิปนี้ได้เนี่ย ซิปที่มี สติกเกอร์เนี่ย ใช่ใช่ ประกอบหนังสือนะลูกนะ
วางไว้ตรงข้างเฮ้ย อ๋อหันหน้า
ครับ ประกอบตามคู่มือเลยลูก ไม่มีผิดอยู่แล้ว
พูดอีกแล้วเหรอ
อืม ประกอบเลยครับ อันไหนไหน
ตรงนี้โอ้
เหรอ
เดี๋ยวนะ
ไหน
สีเทาอยู่ไหน
สีเทา อยู่ตรงนี้ลูกสีเทาอยู่แถวๆนี้แถวๆนี้
หยิบอันนี้
ใช่
โอ้นี่ไงตัวแบบเฮ้ยกระจกไปหนึ่งหาอยู่
หากระจกลูกกระจกโอ้
นี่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 
เก่งมาก ประกอบเลยครับ
แล้วก็
ตอนนี้อังเปาเราประกอบอะไรอยู่ครับลูก
เก้าอี้ครับ
เก้าอี้ อ๋อ เก้าอี้ของโนบิตะใช่ไหม
ตรงนี้เอา
อ๋อ เก้าอี้ที่อยู่ตรงโต๊ะ
อันนี้
หนังสือของโนบิตะนี่ไง
ใส่ ตรงนี้
เก้าอี้ตัวนี้หมุนได้ด้วยนะ เพราะมีฐานหมุนด้วย เห็นไหมตามรูปเลย
อืมแล้วก็ อันนี้มันไม่ใช่ฐานหมุนนะครับเพราะอันนี้หมุนได้เนี่ย
ไหนไหนลูก อันนี้จะไม่หมุนได้ใช่ไหม
นึกว่าอันนี้คือที่วางจานตรงนี้ปอประกอบให้แล้ว
อ๋อ ครับครับ
จานเนี่ย
ครับ
ขนมเนี่ย
ขนม ของโดเรมอนใช่ไหม
ใช่ครับ
โดริยากิ ตอนนี้ก็อยู่ที่หน้าที่ ยี่สิบเอ็ด รูปที่สามสิบเก้า กำลังประกอบเก้าอี้ของโนบิตะอยู่นะครับ นี่คือจานโดริยากิไหนลูก
นี่ไงพ่อ
ตัวนี้ใช่ไหมเก้าอี้โนบิตะ โอเค ประกอบเลยครับลูก เพราะเมื่อกี้เราเราประกอบฐานเก้าอี้ใช่ไหมคราวนี้เป็นเก้าอี้ตัวที่นั่ง
บาย
ที่โนบิตะนั่ง
แล้วก็เอาอันนี้
โอ้รายละเอียดเยอะมากเลยอ่ะ ห้องของโนบิตะเนี่ย
ประกอบถึงวันหนึ่งเนี่ย
ครับลูก ประกอบไปเรื่อยๆลูกเดี๋ยวก็เสร็จลูก
แต่กลับเสร็จแล้ว
โอเค เก้าอี้เสร็จแล้วประกอบไปลูก รวมร่างเก้าอี้เลย
ออกมาก่อน อุ้ยอุ้ย
อ๋อ
อ๋อไม่เป็นไรเดี๋ยวเราประกอบใหม่
ครับ อ่าประกอบลูก
เอาไม่ได้ด้วย
ใส่ฐานแล้วก็ใส่ตัวเก้าอี้ แล้วก็ใส่เข้าไปเลย มารูปที่ยี่สิบสองลูก
สีขาว
สีขาวใช่ไหมลูก ยี่สิบสองเป็นรูปอะไรลูก
เออรูป หนังสือเหมือนกัน
อ๋อหนังสือที่วางอยู่กับพื้น
เรียนเยอะมากเลย
หนังสือเรียนที่อยู่กับพื้นใช่ไหม โอเคประกอบนะครับ
แล้ว ก็ เอาสีขาวมาอีก
สีขาวใช่ไหม สีไหนอีก
สีม่วงมา
แล้วก็อะไรอีก
ใส่ แล้วก็ มานี้มา ใส่
โอเค
นี่นี่นี่
นี่ก็จะเป็นกองหนังสือ กองหนังสือของโดเรมอนจะมีทั้งหมดสี่ชั้นใช่ไหมลูก สี่ชั้น
จะได้ประกอบดู ต้องหมุน ประกอบตู้
ประกอบตู้หน้าที่ยี่สิบสามตู้สีเหลือง ตู้สีเหลืองโอ้รายละเอียดเยอะมากเลยลูก ตู้สีเหลืองนะ
เจอแล้ว
จะเป็น ตู้ใบนี้มีชั้นวางหนังสือด้วยเยอะแยะไปหมดเลย
เดี๋ยวนะแป๊บนึง
เราก็หาแต่ LEGO สีเหลืองมาก่อนลูกเพราะจะแค่สีเหลืองอยู่แล้วในการประกอบตู้
โอ้ยอยู่นี่
ใช่ใช่เอาสีเหลืองมากองกองไว้เลย
สีเหลืองสีเหลือง
ใช่ครับ เพราะตู้นี่ใช้สีเหลืองเป็นหลัก มีสีเหลืองเท่าไหร่กวาดมาให้หมด
แล้วทำไมตัวโดเรมอนปอไม่เห็นมีเลย
มันก็มีตู้อยู่ลูกฉากในโดเรมอนก็มีอยู่แต่รู้สึกเป็นสีน้ำตาลอ่อนมั้งในการ์ตูนน่ะ ตอนนี้ก็อยู่ที่รูปที่สี่สิบห้าแล้วนะครับหน้าที่ยี่สิบสี่ กำลังประกอบ ชั้นวางหนังสืออยู่ หนังสือเยอะมากในตู้เนี่ย ลำบากไปอ่างเปาเอ้ย มีแต่ชิ้นส่วนเล็กๆประกอบยากน่าดูเลยนะเนี่ยมันละเอียดมากเลยลูก นี่ไงดูชิ้นส่วนดิ เพราะชิ้นส่วนใหญ่ๆเนี่ยเราประกอบไปเสร็จแล้วเหลือแต่ชิ้นส่วนเล็กๆ
เอาหยิบผิดเหรอ
สีเทาเลยใช่ไหมลูก
พ่อเขาดูมีแต่ทำไมห้องห้องรกจังเลยอ่ะ
ของเขาเยอะลูกเขามีทั้งหนังสือเรียนโต๊ะเรียนแล้วก็มีทั้งหนังสือการ์ตูน ของในห้องอะไรเยอะเป็นพิเศษ โอ้โหใช้เวลาในการประกอบตู้นานมากเพราะว่าตู้หนังสือรายละเอียดรายละเอียดมันเยอะชิ้นส่วน LEGO เยอะ
พ่อสีเทาแล้วก็สีม่วง
เหรอครับ
ดูผิด
ครับลูก
พ่อครับ
ครับ
รู้ไหมครับว่าความพิเศษของตู้มันเป็นยังไง
เป็นยังไงลูก อ๋อเปิดลิ้นชักได้ด้วยโอ้โห
<laughs> สุดยอด
เท่มากรายละเอียดดีจริงๆเลย
แล้วก็
ตู้เปิดลิ้นชักได้ด้วย
อันนี้เหมือนเดิม พวกนี้เหมือนเดิม
รู้สึกว่าลิ้นชักเนี่ยสองอันเปิดได้สองข้างเลยใช่ไหมลูก
ใช่ครับ
อืมทำดีจริงๆอะ LEGO ชุดนี้
ยากๆอย่างนี้หน่อยค่อยสนุก
นะ ประกอบตู้ต่อเลยลูกตอนนี้ ใกล้เสร็จแล้วตู้เรา ชั้นวางหนังสือก็ใกล้เสร็จแล้ว
รู้ไหม
ใช่ลูกประกอบเลยครับ
รู้ไหมว่าสีสีสีนี่คืออะไร
สีคืออะไรครับ
สมุด
สมุดหนังสือ โอเค
ใช่ครับแล้วก็เอาอะไรปิดอ่ะ
คราวนี้ก็เป็นชั้น ชั้นบนยังลูก
อันนึงดูก่อนเอาอะไรปิด
ต่อไปก็เป็นตู้หนังสือชั้นบนแล้วลูกจะเสร็จแล้ว ประกอบตามรูปเลยนะเป็นตัวอย่าง เห็นไหมตู้หนังสือใช้เวลานานมากนานที่สุดเลย
ใช่ แล้วก็ตรงนี้มา
ใช่มันเป็นชั้นบนสุด ชั้นบนสุดก็จะมีตู้เก็บของ อยู่สามอันเนี้ยนี่ไงนี่คือตู้เก็บของ กล่องเก็บของใช่ เป็นไง ใกล้แล้วใกล้แล้ว ใส่อันนี้ก็เสร็จแล้ว ตู้หนังสือไหนลงไปประกอบสิลูก
นี่
เอาไปรวมในห้องสิตู้หนังสือเสร็จแล้วครับอ่า ไหนเอาไปประกอบในห้องสิลูก
ตรงนี้
ตรงนี้เหรอ
ประกอบตรงนี้
โอ้อย่างนี้ใช่ไหมติดกับเพดานเป็นผนังเลยใช่ไหมติดกับผนังเลย โอเคต่อไปก็วางอะไรต่อลูก
พวกเขาแล้วทำไมในรูปมันไม่มีตรงนี้อ่ะแล้วมันบังเหรอ
ไหนใช่ลูกโดเรมอนบังครับ ต่อไปเป็นอะไรต่อลูก
แป๊บนึง
นี่ไงนี่ไงครับก็คือ ชั้นวางหนังสือของโนบิตะอังเปากำลังประกอบอยู่ซึ่งเป็นขั้นตอนสุดท้ายแล้วยังไม่ใช่สุดท้ายพอประกอบตรงนี้เสร็จก็จะเป็นผ้าม่านประกอบผ้าม่านเสร็จก็จะเสร็จแล้ว
ใกล้เสร็จแล้วเนี่ย
เหลืออีกสองเหลืออีกสองประมาณสองขั้นลูก ประกอบของบนโต๊ะหนังสือกับประกอบผ้าม่านก็เสร็จแล้ว เรียบร้อย
เชียร์
ง่ายมากเลยตอนนี้ พอเราผ่านขั้นตอนยากๆมาแล้ว ตอนนี้อั่งเปาก็ประกอบกล่องของเล่นของโนบิตะอยู่ใช่ไหมลูก
กล่อง นี่นี่นี่
ไหนไหน
ต่อไปก็ต้องประกอบรถด้วยนะ
อ๋อเนี่ยกล่องตัวนี้มีรถของเล่นด้วยอยู่ในกล่องเก็บของเล่น
เออสนุกดีอ่ะ
สนุกใช่ไหมลูก
ใช่ครับ
ใกล้เสร็จแล้วใกล้เสร็จแล้วใกล้ความจริงแล้วลูก
พ่อครับ
ครับครับลูก
รู้ไหมครับว่าทำไมข้างล่างมันมีตรงนี้
ทำไมมีตรงนั้นน่ะลูก
นี่นี่นี่ตรงนี้
อ๋อเก็บเข้าไปในรังใช่ไหม ไหนว่าดูรถสิ
นี่
โอเค ใส่รังแบบนี้นะ โอ้ แบบนี้ใช่ไหมลูก ตอนนี้อั่งเปาก็อยู่ในขั้นตอนรองสุดท้าย กำลังประกอบ หนังสือที่อยู่บนโต๊ะ ของโนบิตะ ซึ่งหนังสือมีหลายเล่มมาก คือถ้าประกอบหนังสือเสร็จปุ๊บเนี่ยคราวนี้ก็จะผ้าม่านผ้าม่านก็ง่ายแล้ว พอผ้าม่านเสร็จปุ๊บก็เสร็จแล้ว
แล้วก็สีอะไรอ่ะ
ครับตอนนี้ตั้งใจประกอบหนังสือลูกเพราะรายละเอียดหนังสือมันเยอะมากเลยนี่ไงดูนี่ไง
เฮ้ยเดี๋ยวขอดูก่อน
นี่ไงหนังสือ โอ้โหเยอะมาก
เฮ้ย เอาสีไหนอ่ะ
ไหนลูก
โอ้
เอาสีตามรูปเลยลูกจะได้ไม่งง เพราะบางทีเราดูในคู่มือสีมันเพี้ยนแต่ถ้าดูที่หน้าปกกล่องเนี่ยสีไม่จะตรงลูก ดูหน้าปกกล่องจะดีกว่า
ใช่ครับ
ครับ
แล้วก็เอา
ตอนนี้ห้องเสร็จแล้วนะครับ อั่งเปากำลังประกอบตัวของโนบิตะอยู่
ได้แล้ว
ตอนนี้ห้องของโนบิตะ ก็เสร็จแล้วนะครับ ขั้นตอนสุดท้ายแล้ว อั่งเปาก็จะเอาตัวโดเรมอนกับโนบิตะใส่เข้าไปในห้อง ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อย สำหรับ LEGO ชิ้นนี้ ใช้เวลานานมากเสร็จแล้วใช่ไหมลูก เสร็จหรือยัง
อันนี้มันคือถังขยะ
ถังขยะเหรอ
เอาลูกบอลไปทิ้งทำไม
โอ้ เสร็จหรือยังเนี่ยลูก
เออ เออ
เสร็จแล้วใช่ไหมลูก
พ่อครับพ่อเอาลูกบอลไปทิ้งทำไมอ่ะ
ล่ะครับเสร็จแล้วใช่ไหม โอเค เก่งมากลูก
อืม
สนุกไหมลูก LEGO วันนี้
สนุก ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับบ๊ายบาย